น่ารักเกินห้ามใจน้องเกลตัวแม่สายแฟนี่มันชมพู่ฉบับย่อชัดๆ ขยับตัวทำอะไรเนี่ยก็น่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลทายาทสุดที่รักของซุปตาสาวชมพู่ อารยากับน็อตวิศรุต ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นซุปตาฟันน้ำนมขวัญใจพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางด้านสาวชมพู่นั้นก็จะคอยอัปเดตความน่ารักของลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดค่ะ ซึ่งภาพล่าสุดเนี่ยก็ได้รับ feedback ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่องานนี้น้องเกลจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะปังสมกับเป็นลูกสาวตัวแม่สายแฟชั่นตัวจริงเสียงจริง ดูๆไปเนี่ยก็เหมือนคุณแม่ชมย่อส่วนจริงๆเลยล่ะค่ะ โดยพี่ๆแฟนคลับนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า อายใส่หมวกได้แล้ว เจ๊จะไปเฉิดฉายปารีสเหรอคะ น้องเกล น่ารักไม่ไหวหลงแล้วหลงอีกหนูเกล น่ารักสุดๆ มาในสี Autumn Winter ลูกแม่ของแท้เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ